โอเค เดี๋ยวเราพามาดูรอบตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น องค์อนุสาวรีย์ของท่านนะครับ อยู่ตรงนี้ วิธีการสวดของท่านนะครับ ก็บูชาท่านย่าโมก็เนี่ยครับ พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาสันตินโมพุทธายะ พุทธสวดทั้งหมดสามรอบเลยนะครับ พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆะสังฆล้อมอนันตรายะ วินาสันตินโมพุทธายะ พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายยาวินาสันตินโมพุทธายะ สาธุ นี่ผมจะพาวนรอบนิดนึงนะครับ พื้นองค์นี้ก็พอสมควรนะ เนี่ยครับองค์ท่านจะเป็นจริง ผมฝากสำหรับคนไทยที่ไม่ได้อยู่ เมืองไทยนมัสการนี่ประตูชุมพงนี่ประตูกำแพงเก่าจริงนะ แต่ว่ารีโนเวทใหม่นิดนึงปรับปรุงนะครับ นี่นี่คือด้านหลังเท้าท่านผมขออนุญาตนะครับ ขึ้นมานิดนึง เนี่ยครับ นี่คือประวัติของท่านอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ประวัติของท่าน ท่านเขียนจะมาจารึกไว้ตรงนี้ เราก็จะมีกลางคืนนี่ไฟสวยมากเลยนะครับ รอบตรงนี้ตรงนี้องค์นี้ไว้สำหรับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือองค์จำลองของท่านนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ องค์จำลองของท่านนะครับ เอาไว้แปะนะครับ นี่คือปัด ประวัติย่อคือพระพุทธศักราชสองสามหกเก้านะครับ เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์เป็นกบฏ ต่อกรุงเทพมหานครครับ แต่ยกกองทัพ กันเข้ามายึดพระนครราชสีมาได้ แล้วกวาดต้อนครอบครัว ชาวนครราชสีมาไปที่ทุ่งสำริดนะครับ อยู่แถวๆนี้เองเดี๋ยวเรา คิดว่าเราจะผ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูตอนนี้ผ่าน ท่านผู้หญิงโมรวมพลกำลังชายหญิงเข้าต่อสู้อย่างตะลุมบอลกองทหารเวียงจันทร์ แตก พินาศ เจ้าอนุวงศ์ถอยทัพกลับไปในที่สุดกองทัพไทยและยกตามไปปรามจับเต้าอยู่เจ้าอนุวงศ์ได้นะครับ ท่านผู้หญิงผู้กล้า หาญได้นามว่าเป็น วีรสตรีกอบกู้อิสรภาพของนครราชสีมาได้สำเร็จ และด้วยความสามารถมี คุณต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง พระบาทสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงกรุณาโปรดเกล้าสถาปนา ท่านผู้หญิงโมเป็นท้าวสุรนารี ท้าวสุรนารีนะครับ นี่ของท่านนี่ประวัติท่านโดยย่อนะ ผมจะกดให้ดูนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปที่ Amazon Cafe กันดีกว่า เรามีเวลาช่วงรอ ผมจะพักรถนิดนึงด้วยนะครับ แล้วก็ไป มาชมเมืองเก่า เพราะเป็นเมือง เป็นเมืองโบราณนะครับ แล้วก็ ผมก็อยู่กันแถวนี้กันแหละ เป็นเมืองแถวนี้นะครับ เป็นคนลูกหลานท่านย่าโมนะครับ เดี๋ยวผม